มีคนนี้เหมือนกัน ยายชมพูค่อยอยากฮู้ฝรั่งประเทศสวีเดน พี่สาวค่อยติดต่อให้ พี่สาวค่อยเขาก็ได้ผัวฝรั่งเขาเลยติดต่อหมู่ผัวเขาให้ค่อย เขานั่งเครื่องมาฮอดเมืองไทย ค่อยกลับไปรับเขาอยู่ขอนแก่น เขาตีตั๋วมาเดือนหนึ่ง แต่เขามาอยู่ได้อาทิตย์เดียว เขาก็กลับไปประเทศเขา หนูไม่ถูกใจเขาเหรอ เขาถึงไม่มาหาหนูอีก ช่วยแจงหน่อย ยายอยากรู้ เอาไปไว้ละข่อยก็บ่ได้รู้เด้เออข่อยก็บ่ได้รู้เรื่องเพราะข่อยอยู่ออสเตรเลียข่อยบ่ได้อยู่สวีเดน แล้วข่อยก็ตอบเจ้าบ่ได้ เพราะว่าข่อยบ่ฮู้จักผู้ชายคนนี้คันเจ้าอยากฮู้เจ้าก็ต้องไปถามพี่สาวเขา พี่สาวเจ้าคนที่ติดต่อให้เจ้า คนที่พี่สาวเจ้าคนที่บอกกับเขา ว่าเขาคิดจังไหนกับเจ้า ว่าเขาต้องอันนี้พูดไทยก่อนลืมไป ยายภูไม่รู้ยายภูอยู่ออสเตรเลียยายภูไม่ได้อยู่สวีเดนยายภูแล้วยายภูไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ด้วย เออ คุณนอนกับคุณแสดงว่าหรือว่าคุณนอนกับเขา มันเอาไม่ดีหรือว่ายังไง <laughs> คุณเอาใจเขาไม่เก่ง หรือว่าคุณไม่สวยพอ หรือว่าคุณสวยเกินเงี้ยฝรั่งบางทีนะเออ บางทีฝรั่งมันแบบว่าติดต่อให้ไม่ใช่มันจะเอาเลยนะ มันต้องทดลองก่อน เออ มันทดลองก่อน เออ คนนี้เอาดีไหมเนาะนี่คนนี้นมใหญ่ไหมเนาะคนนี้นมเล็กไหมเนาะไอ้ที่ก้นใหญ่ไหมเนาะไอ้ก้นเล็กไหมเนาะคนนี้อ้วนไหมเนาะคนนี้ผอมไหมเนาะคนนี้ขาวไหมเนาะคนนี้ดำไหมเนาะมันแล้วแต่ฝรั่งสเปคเขาเขาจะชอบหรือไม่ชอบ ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็ไปเลือดเลยเขาตีตั๋วมาเดือนหนึ่งแต่มาหาเธออาทิตย์หนึ่ง มาหาเธออยู่ขอนแก่นอาทิตย์หนึ่งแต่เขาคุณเขาลงไปแถวภูเก็ตเขาลงไปแถวอุดรเขาลงไปแถวกรุงเทพเขาลงไปแถวพัทยาไปหาเอาใหม่ ที่เขาจะถูกใจกว่าคุณนะ ก็เป็นได้นะ แต่ถ้าคุณอยากรู้จริง ๆ คุณก็ต้องไปถามพี่สาวคุณ ที่เขาติดต่อให้คุณพี่สาวเพราะว่าพี่สาวคุณรู้จักกับผู้ชายคนนี้ เขาคุยกันเขารู้จักกัน คุณก็ต้องไปถามเขาว่า ผู้ชายคนนี้คิดยังไงกับคุณ เขาถึงอยู่กับคุณแค่อาทิตย์เดียว แล้วเขาก็จากคุณไปเห็นไหมเออแล้วมาถามยายภูยายภูตอบไม่ได้ถามใครมาถามยายภูยายภูอยู่ขอดเอ้ยยายภูอยู่อันยายภูอยู่ไอ้เนี่ยก็อยู่ออสเตรเลียยายภูไม่ได้อยู่สวีเดนนะคะแล้วก็อีกอันนึงแกก็เขียนมาอีกนะคนเก่านี่แหละนี่ย้ายบ่อยก็มีแฟนอย่างนี้ย้ายบ่อยก็มีแฟนอยู่สวีเดน เขานั่งเครื่องมาหาเบิ่งต้นค่อยอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วเขากลับเขาก็ไม่มาอีกเลย ค่อยหลังหงึดพี่สาวค่อยติดต่อแฟนฝรั่งให้ เพราะเขา มาเบิ่งโตค่อย เขาก็บ่มาอีกเลย เขาเป็นหยังวะ ยายชมพูค่อยอยากฮู้เอาเขาเป็นหยังวะจันเขาก็เป็นฝรั่งนั่นแหละ แสดงว่าคุณไม่ถูกใจเขา คุณไม่อยู่ในสเปคเขาเออ คุณไม่อยู่ในสเปคเขาฝรั่งเขาก็มีสเปคเหมือนคนไทยเรานี่แหละ สเปคใครสเปคมันนะเออ บางฝรั่งเขาจะชอบคนสวย บางฝรั่งเขาจะชอบคนขี้เหร่บางฝรั่งเขาจะชอบคนขาว บางฝรั่งเขาจะชอบคนดำบางฝรั่งเขาจะชอบคนดั้งแปบางฝรั่งเขาจะชอบคนดั้งโหน่งบางฝรั่งเขาจะชอบคนตัวเล็ก บางฝรั่งเขาจะชอบคนตัวใหญ่ บางฝรั่งเขาจะชอบคนอ้วน บางฝรั่งเขาจะชอบคนผอม บางฝรั่งเขาจะชอบเนี่ยแล้วแต่เขาจะชอบ แต่ถ้าเขามาเจอคุณเนี่ย มาอยู่แค่อาทิตย์เดียว แสดงว่าคุณไม่เร้าใจ เขาก็หนีคุณไป ถูกไหม แต่ถ้าคุณอยากรู้จริง ๆ คุณต้องไปถามพี่สาวคุณ พี่สาวคุณจะได้ไปถามผู้ชายคนนั้น แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็จะบอกพี่สาวคุณว่าเขาคิดยังไงกับคุณ แล้วคุณเป็นยังไง เขาถึงไม่ชอบคุณ เพราะฝรั่งเขาไม่โกหกไง ถ้าชอบเขาก็คือชอบ ถ้ารักเขาก็คือรัก ฝรั่งเขาไม่โกหกนะ ถ้าคือไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบ ถ้าไม่ใช่สเปคเขาเขาบอกไม่เอา ฝรั่งอ่ะ เขาแบบนั้น เขาแบบว่านอนนอนด้วยลืมเลย เขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็แบบนั่นแหละนั่นแหละไม่อยากพูดมันเดี๋ยวมันออกอากาศไม่ได้ไงก็แบบว่า ถ้าเป็นบ้านเราก็แบบว่านอนนำกันแล้วก็ ปัดตูดแนบนะเออไปสั้นนะเออเป็นสั้นเออถืกใจบ่ถืกใจค่อยว่าเทียนหนึ่งมาขอให้ได้นอนนำกันก่อน <laughs> ฝรั่งจะเป็นอย่างนั้นเออ ก่อนจะได้เป็นผัวเป็นเมียเขานะ เราต้องนอนด้วยกันก่อนนะเออ ไม่ใช่ว่ามาเจอกันปุ๊บเขาขอแต่งงานเลยไม่ใช่ เราต้องศึกษากันก่อน เออ ไปนอนด้วยกันก่อน ไปศึกษากันก่อนนะ จริง ๆ นะ ฝรั่งเขาเป็นฟรี เขาฟรี เขาฟรีสไตล์ไง เขาฟรีสไตล์ไหม ว่าไงก็คือ free sex นั่นนะเอ้า <laughs> เห็นไหม <laughs> อันนี้ก็ ไอ้คนเก่าน่ะเอาไปที่นี่ พี่สาวหนู พี่สาวหนูค่ะ เขาติดต่อให้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูอยากรู้กับยาย ยายพอจะเดาถูกไหมคะ เพราะอะไรว่าสันว่า หนูก็ทำงานอยู่รีสอร์ท หนูก็ทำไป ใบ หนูก็ไปทำใบ พาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาออกจากงานสรุปสุดท้ายเขาก็ไม่มารับหนูอายเพื่อนที่รีสอร์ทค่ะอู้เจ้ากับฉันมันโง่สัวๆเนาะ ก็ค่ะก่อนนี้หูจักเขาอาทิตย์เดียว ไปลาออกจากงาน ไปเฮ็ดพาสปอร์ตไปลาออกจากงาน อู้ย ข่อยก็บ่มีคำสิเว้าล่ะ ย่าจะไปหาเห็ดนี่แหละอยากได้ผัวฝรั่งเกินตัว ก็เลยซวย ก็เลยซวยก็เลยตกงานอายเพื่อน ไอ้ตกงานไม่พออายเพื่อนอีก นี่แหละเขาเรียกว่าอยากได้ผัวฝรั่งจนหยุดไม่อยู่ <laughs> เราต้องศึกษาก่อน แม้กระทั่งการันตีเลยอยากได้ผัวฝรั่งเราก็ต้องศึกษาเขาแล้วเขาก็ต้องศึกษาเรา เขายังไม่รู้หัวนอนปลายเท้าของเราแล้วเรายังไม่รู้หัวนอนปลายเท้าของเขา ดีไม่ดีถ้าเป็นฝรั่งที่เรายังไม่รู้หัวนอนปลายเท้าของเขานะมาอยู่เขาขอพาเราไปมาขายตัวก็ได้เราไม่รู้จักเขาไงเราอย่าเพิ่งไปเชื่อใจพวกฝรั่งนะ จริงๆนะ มีเยอะแยะนะที่แต่งงานกับคนไทยแล้วพาคนไทยมาขายตัว มีเยอะมากจะบอกให้หลงกลฝรั่ง มันเอาบางทีมันเอาเรามาทำงานให้มันฟรีๆ จริงๆนะ มีเยอะต้องศึกษาไม่ใช่ว่าอยากได้ผัวฝรั่งมีฝรั่งมาจีบอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ลาออกจากงานไปทำพาสปอร์ตอุ๊ยฉันจะได้ผัวฝรั่งนะไม่ใช่ ฝรั่งเขาก็กลัวเราเหมือนกัน ฝรั่งเขากลัวเราเยอะกว่าเรากลัวเขาอีก ฝรั่งอ่ะฝรั่งเขากลัวเราเยอะกว่าเรากลัวเขาเขากลัวเราเพราะอะไรเขากลัวเราหลอกเอาเงินเขา ฝรั่งเขามีเงิน เขากลัวเราหลอกเอาเงินเขา เขากลัวเราไม่จริงใจกับเขาฝรั่งนั่นน่ะ ก่อนที่เขาจะเอาเมียนะเขาเนี่ยเขาไปนอนกับคุณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาบอกว่าเขาไม่อยู่กับคุณแล้วอาทิตย์หนึ่งเขาอาจจะโกหกคุณว่าฉันกลับบ้านแต่ไม่ที่จริงเขาไม่กลับบ้าน เขาไม่กลับบ้านนู่นเขาไปแถว อุบลอุดรเพราะอุบลอุดรมันมีร้านบาเบียเยอะแถวขอนแก่นก็ร้านบาเบียเยอะ ขอนแก่นน่ะ แล้วก็บางทีเขาฝรั่งเขาไปเที่ยว ทั่วที่นะไปประเทศลาวไปเที่ยวเขมรกัมพูเดียไปเที่ยวสมุยหัวหิน กรุงเทพ พัทยา เขาไปเที่ยวทั่วภูเก็ต เดือนหนึ่งเนี่ยเขาไปเที่ยวตรงนั้น4 วัน ตรงนั้น5 วันตรงนี้อาทิตย์หนึ่งเขาไปเที่ยวเขาได้เมียหลายคนจะบอกให้เดือนหนึ่งเนี่ยฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทยเดือนหนึ่งเนี่ยเขาได้เมียเป็นร้อยๆจะบอกให้ ฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทยที่พวกเขาเป็นพวกฝรั่งที่เขายังไม่มีเมียหรือเขาแบบว่าเป็นโสดที่เคยมีเมียแล้วหย่ากับเมียเลิกกับเมียเมียตายเนี่ยเขามาเที่ยวคนเดียวเขาอะ มาเที่ยวคนเดียวเขามาเที่ยวเดือนหนึ่งเขามีเมียเป็นร้อย เขาไปจังหวัดนั้นเขาก็มีเมียสักจังหวัดนั้นสักประมาณ10 คน5 คน จังหวัดนั้นมาไปอีกแล้ว10 คน ไปจังหวัดนั้นไปอีกแล้ว10 คนบางคนหิ้วปีกไปเป็น4 คน5 คน เขาเอาไปทดลอง เราเป็นคนไทยเป็นหนูทดลองยาของฝรั่งนะจะบอกให้ ไม่ใช่ว่าอยู่กับฝรั่งอาทิตย์หนึ่งเขาจะขอเราแต่งงานไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องแต่งงานมันเรื่องใหญ่สำหรับฝรั่ง เขาต้องศึกษาเรา เขามาอยู่ภูเก็ตอาทิตย์หนึ่ง นี่วันหนึ่งเขาไปร้านบาร์ร้านนั้น เขาไป short time แล้วชั่วโมงหนึ่งก็ได้ไปแล้วคนหนึ่ง ตกเย็นมาไปเอาอีกสัก4-5 คนก็ได้เขามีเงินไงเขาทำไงก็ได้ไงฝรั่งอ่ะ จริงๆนี่เรื่องจริงยาย ปูพูดเรื่องจริงให้ฟังนะไม่ใช่โกหกนะยายปูโกหกไม่เป็น เราอย่าไปหลงเชื่อคารมฝรั่งที่เจออาทิตย์เดียวบอกฉันจะมาแต่งงานกับเธอฉันอย่างงู้นอย่างนี้อย่าไปหลงเชื่อ นะเธอขนาดเธอนอนกับเขาแล้วเธอเสียตัวให้เขาแล้วเธอก็ยังมัดใจเขาไม่ได้นะจะบอกให้เพราะฝรั่งเดี๋ยวเนี่ยฝรั่งมันมาหาผู้หญิงที่ภูเก็ต เฮ้ยเธอรอฉันอยู่ที่ภูเก็ตนะเดี๋ยวฉันไปเที่ยวสมุยกับเพื่อนฉันสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวฉันจะกลับมาหาเธอมันไปเที่ยวสมุยมันก็ไปเอาผู้หญิงที่ภูสมุยนู่นแหละ แต่มันก็ติดต่อกับเราอยู่บางคนนะมันก็ติดต่อกับเราอยู่นะ คุณฉันอยู่สมุยฉันไปเที่ยวกับเพื่อนสนุกมากเลยนะอย่างงู้นอย่างนี้ มันก็ไปเห็นผู้หญิงที่สมุย แล้วพอมันผู้หญิงที่สมุยมันก็จะบอกผู้หญิงที่สมุยโอ้ยฉันจะไปเที่ยวพัทยานะเดี๋ยวฉันจะติดต่อกลับมาหาเธอนะฉันรักเธอฉันชอบเธออะไรมันก็ว่าไปนะมันปากหวานก็เหมือนกับพวกเรานี่แหละปากหวาน มันมาพัทยา มันก็เอาผู้หญิงอีก มันเอาเผื่อเลือกพวกฝรั่งนะ มันเอาเผื่อเลือกมันเลือกจนกว่ามันจะเจอคนดีคนที่มันชอบจริงๆ จริงๆนะฝรั่งอ่ะมันเป็นอย่างนั้น ฟังไว้แล้วคิดนะ ที่ยายภูพูดมาถูกหมดนะยายภูไม่โกหกนะจริงๆฟังแล้วก็คิดจำไว้อย่าไปหลงเขาเรียกว่าอย่าไปหลงคารมคนจนเกินไปแล้วเธอจะเสียทั้งตัวเสียทั้งงานอายทั้งเพื่อนนะจะบอกให้ แล้วถ้าอยากรู้เรื่องผู้ชายคนนี้ไม่ต้องมาถามยายชมพูยายชมพูตอบไม่ได้ ก็ยายชมพูก็เล่าให้ฟังหมดแล้วแหละแต่ยายชมพูตอบไม่ได้ว่าทำไมเขาไม่ชอบคุณ คุณต้องไปถามพี่สาวคุณ พี่สาวคุณจะได้ไปถามคนนั้น เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันเขารู้จักกันถ้าเขาไม่เป็นเพื่อนกันถ้าเขาไม่รู้จักกันเขาก็ติดต่อคุณให้เขาไม่ได้ แต่ยายชมพูไม่รู้จักเขา ยายชมพูก็ตอบคุณไม่ได้เพราะยายชมพูไม่มีเบอร์คอนแทคเขาเข้าใจไหมคะ คุณ สุดสวย <laughs> จบข่าว